สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัจุผู้สู่คนเด้อเปิดภาพมาก็จะเห็นพลอยใสเนาะพี่น้อง เฮ้พาพลอยใสมาเบิ่งลิงมานี่ ใช้ลูกลิงใช่ อย่าฮุบคลินอย่าฮุบคลินมันสกปรกฮะ มึงเนี่ยมันหาเฮาให้กันนะพลอย โผ พอเพิ่นไปซื้อมากล้วยกับขนมมาให้มันเนาะ เอาได้มันโหมันแล่น มันแล่นใช่พี่พี่มาห่มพี่
เดี๋ยวต้องยิน เนี่ยเอาให้ขนมนะ
เอาให้พ่ออุ้มเอาให้เจ้าให้บ่ได้แล้วมันจะครบเจ้า มาก็กินมะกล้วย เออเฮ้ยลูกอยากเอาให้เฮ้ยจับลูกดิ
มันสิครบลูกนะ อันนี้
โห โห
เอา
พี่มาห่มพี่ โอ้มันจะครบมันจะครบด้วยลูก เออเอาให้เอาให้เอาให้ตัวน้อยลูกให้ตัวน้อย
ให้ตัวน้อยอ่ะชิมมันครบเลย
ผู้พูดน้อยเถอะ
สบายดีเด้อพี่น้องเออ ฮะ อันนี้
ญาติพลอยมาสิญาติพลอย ปอกให้ค่ะ
แกงให้มันโลดแกงให้มันโลดปลูกแกงให้มันโลด
บ่ต้องปอกลูกผลปอกอย่าจับ
แกงแกงแกง นี่นี่ นี่นี่ ปลูก
โอ้มันหลุด อันนั้นแท้ๆ
แกงให้มันเขาจะจับเอา นี่แกงแบบนี้นี่ เออ เอา
เห็นแล้วลูกเห็นแล้วเห็นแล้วลิงค่ะ มาให้อาหารลิง
เอาบ่ยากบ่ เอาซะ
เออเลือก
บ่อยากกินมันมะกล้วยนะ มันบ่อยากกินมะกล้วย
เออ
เลือกกินได้เพิ่นก็ได้
ตีมือที่ปก
เอานี่
ไปลูกไปย่างย่างให้ได้มาดึงเอามากล้วยเลย
เอาบ่ เบิ่ง
คือไฮไลท์แท้หมออันน่ะ ชอง
เหี้ยสิ
ทิมให้แล้วลูก อุ้มสิ
นี่
นี่พอยนี่ให้ตัวน้อยนี่ให้ลูกให้ตัวน้อยเอาให้ลูกเจ้า
เอาให้ต้นน้อยๆนะ เอานี่
เออ
เอาให้ต้นน้อยๆเด้อ
อย่าไปอย่าไป ให้ได้หาตัวทางหน้าลูก
นี่ลูกนี่ แดงๆนี่
มันย่างไปมันย่านแล้วเอาให้มัน
เอาให้หมดนะ เออ เด็ดๆน้อยๆมัน
ซ้ำกันกับพลอยใส่เลย เกิบก็ไม่ได้ถือมาให้ เอ้า <laughs> แบ่ก็พ่อแบ่ได้
อันนี้ให้มา
แซ่บบ่เฮ้ย
เออ
แซ่บบ่เฮ้ย
เอาให้ตัวน้อยๆลูก
กินขม่อมขม่อม
นี่ให้มันเอา เดี๋ยวกินได้ไหม
อืม
อยากกล้วยบ่
อืม
อยากกล้วยบ่ อยากกล้วยบ่เออเอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมอ่ะเอาตัวนี้ เอาอยากขนม
อยากขนม เก่งอะไร จับเนาะเดี๋ยวพอใช้มันนี่นี่น้อยนี่พอใช้นี่ นี่
เอาให้มันลูก
เอ้า
ระวังยิงสูดหน้าเด้อ เอา
ป้านะ จับเยินให้มัน เชียวพอใช้ฮะจับแน่นใช่ด้วยนะ เออพอใช้ให้ลิง พอใช้เอากล้วยให้ลิงเด้พอใช้นี่พอใช้ พอใช้ยืนให้มัน เดี๋ยวยืนให้มันพอใช้ คือคนนี่แหละ
เอาให้มอนน้อยๆนะเอาให้ลูกมันเยอะๆนี่นี่นี่
นี่ ข่อยน่ะเกิดปีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเกิดปีวอก
นี่นะ
มันย่านเนี่ยย่างใช่มัน เอ๊ะ ว้าวเด้อ
มันนี่เกิดปีเสือเสือกับลิง
พอใช้เกิดปีเสือ
เสือกับลิงบ่ถือกันด้วยนี่ เบิดแล้วฮะ
หมดแล้ว เอาขนมมาให้มันอีก
โอ้มันขึ้นรถเลย มันเอาเกือบก็ไปแล้วจ้ะ ก็เป็นเงินหลังคาโห
สบายดีป้าลุงดูลูก
มันขึ้นรถ
เออ
ยิงมันขึ้นรถ
เออมันเลี้ยงมันขึ้นรถ
ยิงมันขึ้นรถเจ้า โอ้
ขึ้นรถกำอยู่
แทบ
ถามดูลูก ถามดู
ยิง
แซ่บบ่ซะ
เอว
อย่าให้มันครบได้ลูกมันครบได้ เพิ่นจับมัน
ได้ยิง
มันหลักจังเล่นไทยรถอันนั้นไปเบิ่งก่อน หลักยังเฮ้ยอะไร มีแต่นมพอใส่จะบอกแล้วมันสิกัด เฮ้ยมันขับไปหลักยังไม่ใช่รถเฮ้ย มันขับไปหลักยังไม่ใช่รถ
บ่มันเอาแป้งนัวไปกินแหละ มันเอาแป้งนัวไป
<laughs> กินฮอดเป็นนัวตินี่ฮะบ่อ้าวโธ่เป็นนัวน่ะรถมันหลักไปแล้ว ป่าไม้อันนี้ฮะข้อยเคยเข้าไปพูดทางในแบบเป็นห่มเจนค่ะแล้วมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนใหญ่จะมีลิงหลายลิงหลายหลาย เป็นนัวมันจีกสะ เออจีกสะแล้วมันก็ คาบแล่นไปผู้อีก <laughs> มันเป็นช่องห่อซ้ำห่อแล้วมันเอาหลักนี่
มันบอกกิน
มาเลยแม่เอิญมากินแม่เอิญบอกกินช้ำบ่ฮะได้พอยมันครบมือตัวใหญ่นี่
บ่ครบตัวนี้
เออ ให้ค่อยๆมันก็จับค่อยๆ
นี่มีอาหารตอนนอน
พาพลอยชัยมาหาหมูมานี่ค่ะ เออเป็นตะแพงแท้ฮะ
เอ๊ะไม่เอา
ฮะ
ให้
ให้มันลูก เออเนี่ย ให้อีกเออเดี๋ยวมันมา
มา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 
ตัวไหน
ตัวใหญ่นี่
อันตัวไหน
แซ่บบ่สะ
จะไปใกล้มันหลาย จะไปใกล้มันหลาย
จะนำมาเฉาะหน่อยตาได้ลูก
เชาะหน่วยตาละ
มันดื้อได้บางตัวก็ได้
พี่เอาให้มันพี่ตัวนี้เอา ให้มัน
ถูกให้กันเลยทางน่ะ ม่วนมาพอใช้ม่วนรู้เห็นม่วนรู้อย่าลงลูกอยู่หันแหละนั่งหันแหละเดี๋ยวมันมาคอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้บ่าวอันนี้จู่โจมเลยได้บ่าวเท่าอันนี้เพิ่น
้ จ่าฝูงไงนี่
เออ ดากแดงจะครึ่งได้พอยไหมนะพอย
ตกใจ เอาให้มัน บุกิน
อยากกินมะกล้วยได้เพิ่น
บ้าแล้วมัน โซ่ก็บ่เลยมากินจักหนู
อ่า
ย่านหมา
อืม ผู้มันเห็ดหมูแล้วผู้ ปบนี้ตายไปเลย พอใช้เท่านี่มานะพอใช้
มาเลย ตัวผู้นั่นน่ะ
ลิงพุ่นว่า ย่ามันหลังนมมีนางในท้ายรถเนี่ยเพิ่นนั่งเผากันเลยค่ะคอยเอาเข่าเต็งไว้ ย่ามันแกะนมเลยจะแกะแหลนเลย ไม่แต่ว่าใช้มันครบมือเด้อ ตัวใหญ่พี่ลูกตัวน้อยพี่ คมหัวคมห่างกันฮะ ญาติกัน ผู้นี้หู้และผู้นี้นะ
ลิงแม่ตัวผู้มัน
อ่าหู้ตัวนี้
เอา
พอใช้มาคอยแล้วพอใช้
กินบ่ได้เบิดได้ซ่อนไว้ในอันนั้นปาก
เออเพิ่นนะแก้มเพิ่น ผู้เบิ่งแน่ <laughs> เป็นย่านคอยได้อฮะ
อ่ะเอาไปไว้แล้วอ่ะ
ไปก่อนแล้วว่ามันนี่ อันนี้บ่เขาว่าเวลาแต้มหน้า แต้มหน้าคือดากลิงก็จะว่าอันนี้บ่ แดงคือดากลิงนี่เขาว่าแม่นลีนี่เด้นี่พอใช้ทางหลังนี่
เอามันตา
มันสิญาติเอาน้ำมือฮะลูก แซ่บบ่ถามดู
เจ็บ
เออ
เอา
มาคอยแล้วพอใช้
เอาเพื่อให้มันเบิด
ญาติ <laughs> เออยอมกินสิเออนี่ตัวนี้คือนี่เออ
มาเด็กตัวน้อยลูก นี่น้อยนี่เด้
ตัวน้อยบ่ได้กิน
เอาหัดทีละก้อนนะ
มาคอยอีกแล้ว
กินดุแท้
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วพอใช้ปะ นั่งเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นกินเบิดเพิ่นสิมาอีกนะฮะ
กินเอาไว้ในโปกแก้ม
เออเด้มาคอยแล้วคอยแล้วเด้
เอาละอ่ะ
ผู้เลาะเวียนในรถ
มาเรียบร้อยแล้ว
เบิดแล้วให้มันลายโพด
ยิงดูดัด
หนังนะรถน้ำซีมือน้ำรถ
ขอ กินให้มันพูละทุงพูละทุงมันบ่แบ่งกันกินบางเนี่ยโตยอมก็ยอม
มันแน่ว่าโต๊ะนั่นน่ะกินบางหลายเลย แกะกินผู้เดียว
เดี๋ยวเอาให้ยิง
นี่ ผู้เดียวเพิ่น เห็นยังแน่นะ ผู้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเห็ดยังในรถหันเฮ้ย มันหลายนะพี่น้องมันก็สีแบบ ผู้นั้นผู้นี้มาเกลือมันผู้ใดแต่ละโต มันหลายโตมันก็สิอิ่มแน่บ่อิ่มแน่อะไร
ไปเอาไหม
ป้า
ไปเอาไหม
ไปเอาไม้อีก
พ่อให้ลูกให้พ่อไปเอาขนมใหม่
มาบัดแล้ว
อย่าเห็ดมันลูกอย่าจับมันได้มันครบได้ มันได้แม่นมาเขาได้ โห
ยิงบัดแล้ว
เบิดแนวกินแล้วจ้ะว่าดู
บัดยิงแล้ว
คอยเบิดแล้วจ้ะคอยเบิดแล้วจ้ะ
ก็บัดแล้ว
มันยังเห็ดแคนลูกค่ะ นี่เบื้องนี่คือแดงอยู่ครึ่งอยู่
บัดแล้ว
เอ้าจกก้นแล้วมันนี่
ไปบ่มีแล้ว
เบิดแล้วคอยบ่มีแล้วคอยใส่ปะ บ้านดงเมืองเนาะพี่น้องบ้านดงเมืองก็เป็นดงลิงนั่นแหละ ก่อนเป็นดงเพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ ทิ่มแล้วได้ทิ่มแล้วได้ เพิ่นคิดว่าโตโอ้เพิ่นเห็นมะกล้วยเพิ่นดึกทิ่ม นี่บ่น้อยๆถือสองมือเลย เพิ่นมาแล้วได้ผู้ลงมาแล้วได้
บ่กินได้หมากกล้วยบางโตก็ได้
เออบางโตก็บ่มักมะกล้วย บ่าวนี่เพิ่นมามะกล้วยบ่าวนี่หากินนี่เพิ่นทิ่มขนมเด้เพิ่นกำลังกินขนม
บ่แซ่บนะเรา
เอาแล้วเสียดายขนมเนี่ยได้เด้ ฮันเด้ช่องจิตช่องใจ โอ้ยเราอะหมดเลยเราอะ เราก็เรียกมันยัง
มา ก็บ่กินหมากกล้วย
เราบ่กินเราบ่เอามากล้วยเนาะ เราอุตส่าห์ทิ่มขนมลงมาหา
นี่
นี่ไหมพอใช่ปะ เล่นน้อยๆนี่ให้มึงดู เพิ่นสิเอาเองเพิ่น ย่าน
บีเอาบีเอา
เอาหมากหนึ่ง ได้อยู่ติ
บีเอา บีเอาเอาเอา
ย่านแน่ <laughs> ย่านตัวอื่นแน่ ฮะ
เอา ตัวน้อย
เอ้ตัวน้อยๆฮะ
บีบี
ตัวน้อย
เออ
อ่า
ตัวน้อยๆครับ
เอา บีเอา ย้อนมานั่น
เออย่านมา
ลูก
ยากบ่อยากค่อยอยากได้เอง ไว้อะไร จะปรับเจ้าให้บ่เอาเฮ้ย ค่อยอยากได้เองเพิ่นว่า
บอก
โอ้ยฮะ เป็นฮอตตี
ปฏิเสธนะ
<laughs> เออ เออบ่เอาเลยเพิ่นมักขนมอันนี้ฮะ
บ่เอา เอาลูก
เท่านี้ได้ค่ะ
เอาให้ เอามา
แม่เอ้ย
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สนิทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เนาะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกก้อนคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายพ่อชายลูกบ๊ายบายลูก
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายลูกแม่แม่นี่